สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมวันนี้ เอ ซี วี สี่สิบ เช่นเดิม ประกอบเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างนะครับ ต่อระบบไฟ เคลียร์โค้ดนะครับ เคลียร์โค้ดทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ สตาร์ท <laughs> ไม่ติด สตาร์ทไม่ติดนะครับ วัดรอบก็ไม่ขึ้น เอ่อที่ได้ต่อคือต่อตัวนี้นะครับ ต่อเซ็นเซอร์ต่อของเดิมนี่จะเป็นปลั๊กนี่เขาจะบัดกรีมานะ สวมบัดกรีเสียบมานะครับ แล้วก็เรามาต่อปลั๊กใหม่ มาต่อปลั๊กใหม่แล้วก็วัดสายไฟนะครับ <coughs> วัดสายไฟที่หน้ากล่องนะครับ วัดสายไฟที่หน้ากล่อง ที่ปลั๊กหน้ากล่องนะครับ ก็ขึ้นปกตินะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สองตัวล่างนี่สองรูล่างนี้จะเป็นเอ่อ ซี เค พี นะครับ แข้งเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ข้อเหวี่ยงหน้าเครื่องนะครับ หรือสัญญาณ เอ็น อี นะครับ นะครับ สัญญาณ เอ็น อี ตัวนี้ตัวบนนี่ก็จะเป็นสีเหลืองเนี่ย ก็จะเป็น ซี เอ็ม พี นะครับ cam เซนเซอร์ cam นะครับ เซนเซอร์เพลาลูกเบี้ยว หรือสัญญาณ G นะครับ สัญญาณ G วัดความต้านทานนะครับ วัดเซนเซอร์มาทั้งคู่เลยนะ มาทั้งคู่เลยนะครับ ส่วนห้า ห้ารูนี้ รูแรกจะเป็นสัญญาณ ไอ จี ที หรือสัญญาณกระตุ้นการจุดระเบิดของคอยนะครับของคอยหัวเทียนนะครับ สูบหนึ่ง สูบสอง สูบสาม สูบสี่นะครับ ส่วนนี้จะเป็น ไอ จี เอฟ นะครับ สัญญาณยืนยันในการจุดระเบิดของแต่ละสูบนะครับสี่สูบ แต่สายไฟจะมารวมกันเป็นเส้นเดียวตรงนี้นะครับ นี่ฮะ มาสี่สูบนะครับ แต่จะรวมกันเป็นเส้นเดียวตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะรวมอยู่ตรงนี้นะครับ มีทั้งบวก B ก็คือแบตเตอรี่นะครับ ไฟ ไอ จี สวิตช์กุญแจ แล้วก็สายขั้วลบนะครับ ขั้วลบนะฮะ ทำการเช็คไฟนะครับ เช็คไฟก็คือ ถ้าเราหันหน้าเนี่ยเข้านะครับ ด้านซ้ายนะครับ นี่ด้านซ้ายนี้นะครับ จะเป็นบวกไฟแบตนะครับ บวก B นะครับ เป็นไฟแบตนะครับ หันหน้าเข้าปลั๊กนี้นะครับ นี่เอาปลั๊กหันหน้าเข้าอย่างนี้นะครับ ถ้าเราหันหน้านี้สำหรับผมนะ หันหน้าเข้าอย่างนี้นะครับ ส่วนเวลาเราจะไปเสียบ เราก็จะมองจากด้านหลังนะครับ นี่นะครับ จะมองจากด้านหลัง ก็พอเราหันหน้าเข้านี่ก็คืออ่าโอ้มันจะซูมอะไรไปไหนวะเนี่ย เนี่ยมันจะเป็น บวก B นะครับสวิตช์กุญแจ หรือว่า ไอ จี สอง นะครับ ไอ จี สอง ก็คือคอยจุดระเบิดนะครับ ก็จะมี ตัวนี้นะครับ ไอ จี สอง จะมีรีเลย์คุมอยู่นะครับ ตัวนี้ นะครับ มันจะมีที่กล่องฟิวนะครับ เขียนบอก ไอ จี สอง นะครับ ถ้าเกิด เราวัดไฟไม่ออกนะ ถ้าเราวัดไฟไม่ออกนะครับ มันจะมีฟิวนะครับ หนึ่งตัว รีเลย์หนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ไฟก็มาครบนะครับ ไฟมาแล้วก็มาเช็คเอ่อ เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เซ็นเซอร์หน้าเครื่อง ซี เค พี นะครับ แคร้งชาร์ป ก็นี่นะครับ มันจะเป็นสองขั้วนี้นะครับ ขึ้นปกตินะครับ อืม ขึ้นนะครับนี่ เดี๋ยว จะไปดึงปลั๊กออกนะครับ ถ้าเราดึงปลั๊กออกนี่มันจะลงเลยนะ คือมันไม่มีลงกาวนะ นี่ครับ เดี๋ยวดึงปลั๊กออกนะครับ อื้อหืออย่างแน่น จะดึงปลั๊กออกนะ ปั๊บนี่ครับ มันจะลงแล้วครับ ลงแล้ว แล้วก็ เสียบปลั๊กใหม่นะครับ เวลาเราหมุนเครื่องเอาใช้ลูกบล็อกนะครับ หมุน พอหมุนเครื่องนะครับ เอาลูกบล็อกหมุนเครื่องค่อยๆหมุนนะครับ เข็มนี้จะกระดิกนะครับ ดิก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 นี่ก็คือเซ็นเซอร์ แล้วก็สายไฟไม่ขาดไม่เสียนะครับ ไม่ขาดไม่เสีย หรือว่าใช้ดิจิตอลนะครับ ดิจิตอลก็ได้ ปรับค่าที่ค่าโอห์มนะครับ ตัวเลขมันจะขึ้นนะฮะ วัดค่าก็ขึ้นได้ตามที่กำหนดเลยนะ ตัวเลขจะขึ้น แล้วก็ไปหมุนเครื่องเนี่ย มันจะวิ่ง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 ขึ้นวิ่งลงนะครับ นะวิ่งขึ้นวิ่งลง ตามการตัดสัญญาณของอ ตัวเซ็นเซอร์นะครับ ส่วนตัวบนนี้ นะครับ ตัวบนนี้สองรูนี้นะครับสองรูนี้ สีเหลืองนะครับ ก็จะเป็น ซี เอ็ม ซี เอ็ม พี นะครับ สัญญาณ เซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับ วัด วัดเช็คหมดแล้วนะ เอาง่ายๆ เช็คหมดแล้วนะครับ ก็มาปกติ แต่ เวลาสตาร์ท หัวฉีดไม่ยกนะครับ ฉีดไม่ยกไฟคอยไม่ออกด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตได้เลยว่าวัดรอบไม่ขึ้นนะ วัดรอบก็ไม่ขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะประกอบ อันนี้ผมเปิดเอ่อ ถอดเอ่อหัวเทียนเอาไว้นะครับ ถ้าหัวฉีดมันยกนะครับ ถ้าหัวฉีดมันยก มันจะเหม็นน้ำมันเลยนะครับ มาดูที่ภายใน นี่ครับให้สังเกตนะครับ ตอนที่เราปิดสวิตช์อยู่นี่ Security มันจะกระพริบใช่ไหม แต่เวลาเราเปิดสวิตช์นะ เอ ซี หนึ่งนะครับ นี่ดับไปแล้ว แล้วก็เปิด นะครับ นี่ ไฟรูปเครื่องขึ้นปกตินะครับ แบตเตอรี่โชว์นะครับ วี เอส ซี ลื่นไถลก็ดับปกตินะครับ แต่สตาร์ทเดี๋ยวสังเกตที่วัดรอบ ฟ้าบฟ้าบ สังเกตที่วัดรอบนะครับ จะทำการสตาร์ทนะครับ วัดรอบไม่ขึ้นนะครับ นิ่งนะครับ แล้วมันดันดับด้วยนะ คันนี้มันรื้อ คอนโซลนะครับรื้อคอนโซล เปลี่ยนแผงตู้แอร์นะครับ แต่ ตอนเรารื้อนี่ก็คือผมรื้อ ถ่ายรูปไว้หมดนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็ mark ปลั๊กสายไฟเอาไว้ทั้งหมด แล้วก็ประกอบคืนนะครับ ถ้าระบบ มัน รวนมันก็จะเป็นมากกว่านี้นะ แต่อันนี้มันไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ประกอบนะเนี่ย ต้องรอทำแอร์ให้เสร็จก่อนครับ ให้เครื่องติดทำแอร์ให้เสร็จก่อน ทีนี้เครื่องไม่ติดนะครับ ปลั๊กพวกนี้ก็ไม่มีผลนะ มันไม่เกี่ยวนะครับ ก็ เช็คเครื่องสแกนนะครับ มันก็ไม่ฟ้องโค้ดนะ ไม่ฟ้องโค้ดด้วย ขอบอก ขอบอก แต่ดึงปลั๊กเนี่ย มันจะฟ้องครับ ถ้าดึงปลั๊กฟ้องทันที นี่ครับ ดูโค้ด มับ ไม่มีโค้ดนะครับ นี่ขนาดดึงปลั๊กคอยออกนะ <laughs> ดึงปลั๊กคอยออกนะครับ ไม่ฟ้องนะครับ ปกตินี่ ดึงปลั๊กคอยออกแล้วสตาร์ทนี่ มันจะฟ้องนะครับ คอยหนึ่งสองสามสี่นะครับ ขาดการ เอ่อ ขาดการทำงานนะครับ เหมือนกล่องมัน มันหลับ เพราะว่าเช็คทุกอย่างหมดแล้วนะครับ เหมือนกล่องหลับ เพราะว่า Security ก็ดับหมดแล้วนะครับนี่ Immo Immobilizer อะไรเนี่ย สัญญาณป้องกันเกี่ยวกับการขโมยนะครับ ถ้ามันกระพริบอยู่นี่ผมจะไม่ติดใจเลย อันนี้มันดับหมดแล้วนะครับ ใช้ได้หมดแล้ว แต่เครื่องสตาร์ทไม้ติด วัดรอบก็ไม้ขึ้น กล่องน่าจะหลับนะ น่าจะมี อุปกรณ์ภายในเสื่อม เพราะว่ารถคันนี้จอดนานมาก กล่องก็เอามาวางไว้ในรถเนี่ยครับ มาเก็บไว้กับพื้นที่รถนี่แหละ เพราะว่ามันมีกล่องอีกใบนะครับ ที่มันแถมมาให้กับเครื่อง ผมไม่เสียบนะ เพราะว่า กล่องมันคนละแบบ คือปลั๊กเหมือนกันก็จริง แต่อย่าไปเสียบ เพราะว่า มันคนละแบบนะครับ มัน มันสี่เกียร์กับห้าเกียร์นะครับ เสียบเข้าไปลายพินลายปลั๊กมันจะคนละลายกันนะครับ <coughs> แต่พวกลายเซ็นเซอร์อาจจะตำแหน่งเดียวกัน ไฟเข้าตำแหน่งเดียวกัน แต่ลายเกียร์เนี่ย ลายของโซลินอยด์เกียร์ การทำงานของเกียร์มันคนละลายกันนะ เสียบเข้าไปอาจจะมีปัญหานะครับ ก็เลยไม่ไม่เอาดีกว่า เอาแค่กรอกเดิมๆมันเนี่ยครับ เสียบ อ่า ตรงนี้ก็ ต่อครบหมดแล้วนะครับ นี่เนี่ยศูนย์รวมความบันเทิง ตรงนี้นะครับ ก็ถอดก็ mark ไว้หมดนะ ผมก็ mark ไว้หมดนี่แหละ เนี่ยก็ mark ไว้หมดนะครับเนี่ย เวลาเราจะถอดอะไรแล้วก็ mark สายอันไหนไม่ได้ใช้ผมก็จะเขียนเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยครับเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็เขียนเอาไว้นะครับ เวลาจะรื้อ ก็ถ่ายรูปไว้ทั้งหมดนะฮะเนี่ยใช้ได้ปกติทั้งหมดนะครับ แต่ไม้ติดไฟไม้ออก <laughs> ขอบอกว่างงมึนตึบ น่าจะหลับนะกล่องน่าจะมีปัญหา ปกติดึงสายคอยนะครับ ดึงสายคอยออกสตาร์ทเนี่ย มันจะฟ้องนะครับ มันจะฟ้อง พวกโตโยต้านี่ก็มันจะฟ้องนะครับ แต่เดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งครับว่ามันมีตรงไหนอีกไหม เวลาเราดึงปลั๊ก ดึงปลั๊กเซนเซอร์ ดึงปลั๊ก แอร์โฟร์ มันจะฟ้องนะครับ ดึงเซนเซอร์ทุกตัวมันฟ้องหมด แล้วก็จะขึ้นรูปอ่ารูป รถลื่นไถลนะ มันจะขึ้นหมดเลยนะครับ ดึงสายอุณหภูมิน้ำมันก็ขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปดึงให้ดูนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่ นี่ดึงสายอุณหภูมิน้ำออก พัดลมก็ทำงานปกติเลยนะ นี่ดึงออก พับ นี่พัดลมทำงานเลย นะครับ ส่วนสัญญาณ G เซนเซอร์เพลาลูกเบี้ยวเนี่ย มันต้องให้เครื่องติดก่อนนะครับ มันจะดึงปลั๊กออกก็สตาร์ทติดนะ นี่ครับ รูปลื่นไถลก็จะขึ้นแล้ว แล้วก็จะมาดูนะครับ ดูอีกทีนึงครับปุ๊บ นี่ครับ Engine Coolant Temperature นะครับ Current High Input คือไม่มีการจ่ายของไฟเข้ากล่องนะครับ กระแสไฟสูง ค่าความต้านทาน พอเราไปเสียบ <coughs> พัดลมทำงานอย่างแรง คืออันเนี้ยถือว่าระบบมันทำงานปกติหมดแล้วนะ คือเช็คหมดแล้วนะครับ นี่พัดลมตัดไปแล้ว เห็นไหม เอ บี เอส ก็ปกตินะครับ <coughs> ทีนี้เราก็จะมาลบโค้ดนะครับ ลบโค้ด เดี๋ยวออกไปก่อน โอเค ลบโค้ดนะครับ อันนี้ลื่นถลายมันยังขึ้นอยู่นะ เดี๋ยวลบโค้ดนะครับ อืม ดับไปแล้ว นะครับ Driver door open Passenger door open Hold open Driver นี่ฝั่งคนขับประตูนะครับ Passenger ฝั่งคนนั่งนะครับ Hold open ฝาท้ายหรือก็ประตูหน้านะครับ เอ่อฝากระโปรงหน้าไม่ใช่ดิ นี่ เปิดอยู่นะครับ ก็ ถ้าไม่ติด เดี๋ยวได้รื้อกล่องถอดกล่องไป ให้ร้าน ซ่อมกล่องเช็คนะครับ เพราะว่า ผมเกินความสามารถ <laughs> นะครับ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับ ทำอย่างหนึ่งเป็นอีกอย่างนึงฮะ เพราะเราตรวจเช็คหมดแล้วนะครับ ระบบการนำสัญญาณส่งสัญญาณการอ่านสัญญาณ มันอ่านปกติหมดนะครับ ไฟเข้ากล่อง ถ้าไฟไม่เข้ากล่องก็ ถ้าไฟไม่เข้ากล่องมันจะตรวจสอบเช็คพวกนี้ไม่ได้นะครับ ไฟเข้ากล่องหมดนะครับ รูปเครื่องก็ขึ้นนะครับ ปกติเนี่ยเห็นไหม ไฟออกหัวเทียนนะครับ ไฟเลี้ยง ไฟเลี้ยงหัวฉีดก็มานะครับ ไฟเลี้ยงที่คอยจุดระเบิดก็มาครบหมดนะครับ แต่สัญญาณกล่องไม่ยอมปล่อยสัญญาณ ไอ จี ที สัญญาณจุดระเบิดไปกระตุ้นคอยนะฮะ แล้วก็วัดรอบมันก็จะไม่ขึ้นด้วยนะครับ ถ้าวัดรอบไม่ขึ้นนี่จบเลยนะครับ การทำงานผิดปกติแน่นอนนะครับ ปกติเราสตาร์ทเนี่ย หรือว่าในเครื่องสแกนนี่ มันจะบอกถึงวัดรอบด้วยนะนี่ <coughs> ถ้าถ้ามีเครื่องพวกนี้ เราดูได้นะครับ นี่เดี๋ยวจะดู Engine Speed นะครับ นี่ Engine Speed เห็นไหม ตัวนี้นะครับ Engine Speed พอเราสตาร์ทเนี่ย มันจะต้องขึ้นนะครับ นี่นะครับ ไม่มีสัญญาณรอบนะครับ แต่ map นี่อ่านอยู่นะนี่เห็นไหม นะครับ ไม่มีสัญญาณวัดรอบขึ้นนะครับ สัญญาณวัดรอบออกปล่อยมาจากไหนล่ะอ่าก็จากหน้าเครื่องนะครับ นะฮะจากหน้าเครื่องแล้วก็ จากคอยจุดระเบิดด้วยนะครับ ไอ จี เอฟ เข้ากล่องนะครับแล้วแปลงออกจากกล่องมาเข้าที่เรือนไมล์นะ เป็นสัญญาณแคนนะครับ อพอแปลงมาแล้วนี่เส้นนี้ก็คือวัดรอบเหมือนกันนะนี่เส้นนี้นะครับ ที่ปลั๊ก โอ บี ดี ทู นะครับนี่มันจะมาเข้าเส้นนี้นะครับวัดรอบ นะครับเนี่ยวัดรอบอุ้ยเห็นเท้าขออภัยขออภัย นะครับ นี่วัดรอบนะครับ เพราะว่าคันนี้เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับเขาจะมาจ้ำยืมสายวัดรอบกันตรงนี้นะครับนี่นะครับ นี่ฮะใครจะต่อวัดรอบโตโยต้านะครับ นี่ตัวนี้ก็ได้นะครับ เส้นนี้นะครับ ตำแหน่งก็คือตรงนี้ นี่ครับ นี่นะ นี่ปึ๊บ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นไฟนะครับฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ ไฟบวกนะครับ อ่านเครื่องสแกนนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายสัญญาณวัดรอบนะครับ ก็ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้แหละ ขอบคุณมากนะสำหรับการรับชมครับ เดี๋ยวไปนั่งพักสมอง สักนิดนึงนะครับ ไปดูปิมคุงกัน <laughs> เดี๋ยวกลับมานั่งทำใหม่ครับ ขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ ปัญหาเกิดได้ตลอดเวลานะครับ ต่อให้เราเก่งแค่ไหนทำ อ่า มามาทำงานมาหลายปีก็ตามทำทำระบบไฟมาตั้งเยอะตั้งแยะก็เจอปัญหาได้แบบนี้แหละครับ เพื่อนช่างที่ ไม่ค่อยสันทัดเรื่องระบบไฟก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ ขนาดผมทำแบบนี้ยังมีปัญหาเลยครับ <laughs> ครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ